แล้วไปเจอเหมือนสารตั้งต้นวัตถุระเบิดนี่แหละ ตกใจกันใหญ่เลยครับ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็กำลังจะบินไปบินมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เลยต้องรีบเรียกเจ้าที่ EOD เนี่ยมาตรวจสอบด่วนเลย นี่เป็นภาพที่เจ้าที่สนามบินอุดรธานีครับ เข้าไปตรวจสอบวัตถุต้องสงสัย ที่อยู่ในกระเป๋าของผู้โดยสารอยู่คนหนึ่งครับ วางทิ้งไว้ที่อาคารสนามบิน จากการตรวจสอบเบื้องต้นครับเพราะว่าในกระเป๋ามีสารตั้งต้น ไตรอะซิโตนไตรเปอร์ออกไซด์ ซึ่งมันเป็นสารตั้งต้นวัตถุระเบิด ก่อนที่จะใช้สุนัขเคนายเข้าไปตรวจสอบนะครับ ซึ่งก็มีเจ้าที่ยืนยันว่ามันคือสารตั้งต้นวัตถุระเบิดจริง แต่ตอนแรก ยังไม่กล้าที่จะขนไปไหนครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามีผู้โดยสารที่สุดท้ายเนี่ยเพิ่งจะ ลงจากเครื่องบินลงมานะครับ เดี๋ยวเหมือนให้ผู้โดยสารเนี่ยออกไปจากอาคารให้หมดก่อน ระหว่างนั้นครับก็ใช้ teletank bomb เป็นอุปกรณ์ลดแรงระเบิดครอบไว้ก่อน พอผู้โดยสารออกหมดแล้วครับ ก็เลยเอากระเป๋าต้องสงสัยมาเคลียร์ที่ลานจอดรถของสนามบิน มีหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของกองบิน 23 กองทัพอากาศเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ใช้เวลากันประมาณครึ่งชั่วโมง ตรวจสอบแล้วเขาบอกว่าไม่พบสารตั้งต้นวัตถุระเบิด แต่อาจจะมีการปนเปื้อนมาบางส่วนครับ ส่วนเจ้าของกระเป๋าก็คือนักท่องเที่ยวชาวสวีเดนชื่อว่าอีริกอายุ58 ปีครับ ก็เดินทางออกจากสนามบินอุดรธานีด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชียมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็กำลังจะบินกลับประเทศนี่แหละครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยกักตัวเอาไว้ก่อน เบื้องต้นอีริกอ้างบอกว่ากำลังจะเดินทางกลับสวีเดน และเพื่อนเป็นคนจัดกระเป๋าให้ในกระเป๋ามีแค่เสื้อผ้าและก็สมุนไพรไทย แต่พอมีปัญหาที่เครื่องสแกนเขาก็ตัดสินใจไม่เอากระเป๋าติดตัวมาด้วยเลยครับ ก็ทิ้งไว้ที่สนามบินอุดรนั่นแหละ เบื้องต้นมีรายงานว่าตำรวจกักตัวอีริกไว้ก่อนนะครับ ยังไม่มีรายงานนะว่ามีการแจ้งข้อหาหรือเปล่า คงจะต้องมีการสอบสวนแหละว่า